เสริมอีกแล้วครับ นี่ สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้เราก็มาเสริมดินอีกแล้ว ไม่ได้ระดับสักทีครับนี่ ขาดอีก 7 เซนตรงนี้ FXZ 360 นี่ เสริมอีกแล้วครับนี่เสริมยาวเลยครับตั้งแต่สเตย์00 ตรงนี้เท่าไหร่เนาะ ตัวนี้น่าจะ 400 500 600 ครับ 600 เมตรแล้วครับ วันนี้เสริม อ้อ นู่นแหละ ประมาณ 7 เซน เจ้าคู่หูก็จอดอยู่นู่นแหละนู่น อ้อ บาย หมดเลย เสริมดินอีกแล้ว โอ้ 3 รอบแล้วครับนี่ เอาติดท้ายโชว์หน่อย FXZ 360 ผ่านไป เจ้า F18 แต่งก็อยู่นู่นแหละครับ นี่ จอดอยู่นู่นแหละ 2527 ฟูโซ่ นี่ ทีมงานก็เลิกงานแล้วครับหนู ไล่หลังกันไป บาส ตอนแรกไอ้ แหมแค่นี้แหละ เอาเหลืออีกเที่ยวหนึ่งครับ ซีรีส์500 อีกคันหนึ่ง กำลังมาเนอะตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมาแล้วครับ ฟ้าฝนก็จะมาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ ลงเม็ด 2-3 เม็ดแล้ว ดูคืนนี้จะยังไง เราก็ไว้อย่างนี้แหละ เราไม่ล้มกองครับ เพราะว่ารถบดไม่มี ถ้าล้มกองแล้วต้องบดไว้ครับ อย่างนี้ก็ให้เขาเปียกแต่ ข้างบน หน่อยนึง มาแล้วคันสุดท้าย ได้เวลาเลิกงาน 5 โมงเย็น โอ้ กลัวตามไม่ทันเพื่อนบ่นี่ เปิดไฟเลี้ยวด้วย สงสัยกลัวตามไม่ทันเพื่อนครับ เหยียบมาเต็มที่เลย นี่ ซีรีส์ 500 จานใส พอ ไป หน้าเลย หน้าป้าย หน้าป้าย โอเค หมดเลย เอา ไป กลับบ้านได้ เร็วๆ เพื่อนไปหมดแล้ว พอแล้ว พอแล้ว อย่าไปตีเยอะ เดี๋ยวท้ายแตก อ้าว ปาด เรดู โอ้ย เวียนองแคบเอ้ย ความกว้างเวียนองมันบ้านเอ้ย โอ้ย ไปไหนเอ้ย เจ๊อยู่ หินคลุก หินคลุก บาท เอา พรุ่งนี้ลงหินคลุกครับ เนี่ย ไป เดี๋ยวไม่ทันเพื่อน ต้องถาม <laughs> งานไว้แต่เย็นๆ อย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่เข้าใจ เอา พรุ่งนี้วิ่งหินคลุกต่อลูกพี่ ถ้าฝนไม่ตก เจ้าตั๊กแตน นี่สเตย์ที่ 700 ครับนี่ เสริมตั้งแต่สเตย์ 00 เนี่ยมาถึง 700 นี่ นี่ระดับครับนี่ หลักแรงแดงๆ ได้ไหมนี่ เอาใบมีดวัดดูแล้วครับ ได้ครับ พอดีเป๊ะ โอ้ เอา เลิกงานเหมือนกันครับ จะกลับบ้านเหมือนกัน ก็คลิปนี้จบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ